เอา มาหาปลาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าเห็นฮังมดแดง <laughs> เลยสิทั่ง
เบิ่งแม่
<laughs> สิทั่งไข่มดแดงพี่น้อง พู้นมาสิ
เช้านี่ก็ได้
พู้นน่ะ เบิ่งดูหั่น ประมาณจัก 10 เมตรพู้นละ ความสูงของฮังมดแดงเนาะ ป๊าด ทั่งเอาแล้ว โอ้ย ได้กินบ่น้อ
เอาท้องเล่นป้อม
อุ้ย พู้น สูงขนาด เอา ค่อยๆ แหย่ ค่อยๆ แหย่ พู้นน่ะ
ลงมาอยู่บ่ ถืกอยู่บ่
ถืก อู้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ ว่าไข่มีแต่ไข่ตรงๆ <laughs> โอ้ย แต่ว่าถ่ายมันไกลพู้นเนาะ
เหี้ยเบิดคนนะจ๊ะเนี่ย ตาน้อยเนาะ
บ่น้อย มันอันนั้น มันยาวเฮ็ดยาก ทางนั้นเลย
น่ะ เพิ่นทั่งก็ได้ เอา บาดเพิ่นเอาลงมาซะก่อนเนาะ จั่งเบิ่งในกะต่า
<laughs>
โอ้ เป็นตาฮักแท้แล้ว อุ้ย บาดนี้แล้ว บ่ได้กินดอก
ทางไหนมันเอาไม่ไล่แห่นะ
เบิ่งพุ้น ความยาวของ
เจ้าอะไรจึ้งบ่อยู่
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เฮ็ดได้เนาะ
ความยาวของไม้แส้แหย่ไข่มดแดง เอาลงมาพี้ เอาเอ็ดมาทางพี้ เอาเอ็ดไปพุ้น โอ้ย มาเบิ่งดูบาดเนี่ย มีแต่แม่มดแดง <laughs> โอ้ ไข่ได้บักหลายหนึ่ง ได้บักหลาย พุ้นน่ะ ไข่มดแดงพุ้นน่ะ ได้เป็นถ้วย
ต้องเอาสอบมาใส่ เดี๋ยวมีไข่มาฮะ
โอ้ย ทั้งแม่ทั้งไข่ ฮังเดียวดินี่ โอ้ย เพิ่นสิทั่งอีก มีบ่ โอ้ มี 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 ป่าโถ โอ้ แต่ไข่ตรงๆ
นั่นน่ะ พอกระเทิน
<coughs> บาดนี้แล้ว มันสิผุหัวไปเจ้าของ
บ่ถึง
<coughs> ถึง ถึง
มันอันนั้น
พอดีจับจุ
เออ มันเด็กมันบ่ได้นะ
อยู่หั่นมีสามฮัง
อยู่ไส
อยู่นำเจ้าหั่นแหละ แต่สิมีไข่อยู่สองฮังเนาะ ฮังเฮ็ดใหม่ๆ โอ้ พุ้นน่ะ มดแดง ฮังใหญ่เติบเด้
โอ้ เบิดละ โอ้ อ๋อ พวกมดกัดอยู่ขนาดนี้ เด็ดแห้งเลยแม่มันเบ็ด เบิดแล้วบ่ เฮ้ย เบิดแล้วบ่
เบิ่งดูบาด มีบ่บาด
มีอยู่นะ อยู่
ลงมาแล้ว โอ้ มี มี มี
นักเลย
โอ้โห
ส่ำกันบ่
โอ้ ส่ำกัน แต่ว่าตัวนี้ไข่บ่อยากตรงปานใด
อ๋อ
ไข่บ่อยากใหญ่
เนื้อมันใหญ่อยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่ง
คนมึงดู ดี
อยากกินไม่เป้งก็มี สองได้เบ็ดอีก
อันนี้แสบเลย บันทึกกัน
เดี๋ยวได้บันทึกน้ำมันนี่
<laughs> ยอมหลายกันเมียมันกัดนี่แหละ
กินยา กินเดียวมันก็ยาเลย หากินยากเลย
แม่นนั่นแหละ
ไข่มดแดงอะ
มันกัดเนาะ
เตรียม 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 เตรียม
โอ้ย น้ำใจ
มึงบ่ใส่ถุงมือให้เนาะ
เอา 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 เอา
โอ้ โอ้ โอ้ย ได้การ